สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับเส้นผมนะครับที่ได้จากน้ำยาปลูกผม นีโอแฮร์ นะครับ หลังจากที่มีหลายคนถามมาว่าอัปเดตเส้นผมให้ดูหน่อยนะครับ นี่ครับมาแล้วครับผม วันนี้พอมีเวลาว่างก็เลยมาอัดคลิปให้ดูนะครับผม นี่ผมไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่เพราะว่าส่วนมากก็จะทำแต่งาน นี่ครับใช้มาประมาณ2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือนแล้วครับ แล้วอีก2 วันก็3 เดือนแล้วครับ เอาง่ายๆ เอาเป็นว่า3 เดือนหมดไป2 ขวดนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์น้ำยาปลูกผม นีโอแฮร์ ตัวนี้นะครับผม นี่ นีโอแฮร์ นีโอแฮร์ 3 ขวด เอ้ย ไม่ใช่ 3 ขวด 2 ขวดนะครับ ใช้ได้3 เดือนสำหรับผมสั้นนะ ตอนแรกผมก็ตัด skinhead เบอร์ 2 เลย นี่ ประหยัดด้วย แล้วก็ใช้ง่ายครับ ฉีดๆไปแล้วก็นวดให้ทั่ว วิธีใช้ก็นี่ครับ สระผมเสร็จเป่าผมให้แห้งแล้วก็นี่ เอาหวีแปรงนี่นวดศีรษะครับ สัก 3-5 นาทีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ฉีดบริเวณที่เราต้องการได้เลย นี่ แต่อันนี้ผมใช้ไปแล้ว ฉีดบริเวณที่เราต้องการครับ ฉีดฉีดฉีดให้ทั่วปุ๊บ แล้วเราก็นวด นวด 3-5 นาทีนะครับ แค่นี้ครับ ใช้เช้าใช้เย็นครับ มีระเบียบวินัยในการใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสีน้ำยาเลยแล้วกัน แถมหน่อย เผื่อบางคนไม่รู้ว่าเป็นยังไง ยังไม่เคยใช้ นี่ตัวใหม่ล่าสุด น่าจะเป็นล็อตที่ 12 ครับ ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดผมดูแล้วแหละเมื่อกี้ ล็อตที่ 12 ครับ นี่สีฟ้า ออกฟ้าฟ้าเขียวๆนะครับ เดี๋ยวยังไง หมดขวดที่ 3 ผมจะเอามาอัปเดตเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้ง นี่ครับเส้นผมดูใกล้ ที่ได้จาก นีโอแฮร์ นะครับ มันโฟกัสหรือเปล่า โอเค นี่ครับประมาณนี้ครับ 2 ขวดใช้ได้ 3 เดือน สำหรับผมสั้นนะครับ นี่ หมดขวดนี้ก็จะประมาณ 4 เดือนพอดี เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ เดือนหน้านะครับผม โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ